มาครับผู้ชมคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic เข้าใหม่ครับเป็นมือเดียวประวัติศูนย์นะครับกับเรื่องราคาของคันนี้นะฮะขายไม่ถึง ห้าแสน บาทประมาณ สี่แปดเก้า นะผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครที่มองหา Honda Civic โฉม เอฟ ซี ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าจริงแล้วก็รถเนี่ยสวยจริงนะมือเดียวโครงสร้างเกรด A นะครับขับขี่เนี่ยเท่ๆหล่อๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับรายละเอียดฟังก์ชันออปชั่นเดี๋ยวมาดูในคลิปเต็มใครสนใจนะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับสำหรับใครที่มองหา Honda Civic ไว้ใช้งานนะครับคลิปนี้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าจริงนะครับกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะเป็นโฉม เอฟ ซี คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะกับราคาที่ขายไม่ถึง ห้าแสน บาทผู้ชมประมาณ สี่แปดเก้า นะหรือว่า สี่เก้าเก้า ราคาเนี่ยยังไม่ confirm แต่ว่าแน่นอนแล้วว่าไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับคันนี้คุ้มมากนะในเรื่องของราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฟรีดาวน์ได้ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นผู้ชมในเรทตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยและคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับประวัติศูนย์ปลดประจำการมาเล่มคู่มงคู่มือนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับมาทดลองขับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ที่คอนแทคด้านล่างมุมขวานะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นั่นเองหรือถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชนตัวรถนะครับที่บริษัททออโต้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยก็ไม่ต้องยุ่งยากนะฮะในการขึ้นมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนะครับพี่รอผลอนุมัติอย่างเดียวนะครับค่อยขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะฮะได้เลยนะ โอเคครับคันนี้เป็นสีเทานะฮะดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับ รอยคราบต่างๆก็จะไม่ค่อยเห็นนะผู้ชมนะครับคันนี้แค่ล้างภาษีภายนอกให้เท่านั้นนะครับยังไม่ผ่านการปรับสภาพการสปาใดๆเดี๋ยววันนี้เรามาเช็ครถไปพร้อมกันได้เลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูรถเหมือนกันนะนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับวันนี้ตอนเช้าผมได้มีโอกาสรีบมาถ่ายพี่ๆรับชมกันนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ครับ หนึ่งแสน กับอีก แปดหมื่น กิโลเมตรรถหน่วยงานนะครับราคาขายประมาณนี้อยู่แล้วเลขไมล์ใช้งานขายประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ และคันนี้ราคาคุ้มด้วยไม่ถึง ห้าแสน พี่ไปหาดูได้เลยนะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยก็อาจถ้าให้พูดกันตรงๆก็อาจจะดูเยอะไปสักนิดนึงไมล์แสนแปดแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยไม่มีผลต่อการใช้งานนะพี่นะ เดี๋ยวพี่รอดูสภาพภายนอกภายในกันก่อน รอดูโครงสร้างกันก่อน ค่อยตัดสินใจนะครับ ก็ยังไม่สายนะ ไฟหน้าคันนี้ครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว E นะผู้ชมนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับตามสไตล์ของ Honda นั่นเองมาพร้อมป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร เก้า กง สามเก้าสี่สี่ นะครับเหลี่ยมสันคมนะครับฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะผู้ชมนะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปเก็บงานสปาภายนอกภายในให้ช่วงลงช่วงล่าง ดูแลให้ครบจบ แล้วก็มีช่างนะครับจากภายนอกสถาบันกลางนะฮะเข้ามาตรวจรถให้นะพี่ไม่ต้องห่วงครอบคลุมอะไหล่ทั้งคันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบไฟระบบเครื่องยนต์เช็คให้หมดนะครับรถคันนี้มือเดียวโครงสร้างเกรด A ที่เราคัดเข้ามาขายไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างครับสวยๆแบบนี้นะสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะฮะเช็คไปพร้อมกันได้เลยนะครับ และคันนี้ครับบริเวณซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะสำหรับโฉม เอฟ ซี นะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับรัดมาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะฮะนี่ล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับเดิมแท้ของ Honda เลยดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อย สี่ ล้อนะครับ เดี๋ยวผมขอดูปียางนิดนึงฮะ อ่ะขอบ สิบหก นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผู้ชมดอกยางลึกๆแบบนี้เลยได้ยางปีใหม่ๆ ช่วงล่างนะครับดูแลให้ครับผู้ชมเดี๋ยวเขาต้องเอาไปทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะนะครับกระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเหมาะมากๆสำหรับวัยรุ่นวัยเก่านะครับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหลูกค้าผมผู้หญิงนะนะครับ ทักมาถามกันเยอะมากผู้ชมนะครับ Honda Civic โฉม เอฟ ซี นะครับจะเข้ามาอีกไหมนะครับกำลังรออยู่สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เป็นรถเข้าใหม่ แล้วก็ราคาดีจริงๆนะครับประมาณ สี่แปดเก้า ที่ผมถามจัดซื้อมานะนะครับ นี่นะครับกระจก part เดิมครับทุกบานเลยนะฮะด้านข้างนะครับรายละเอียดฝั่งขวาก็ถือว่าเดิมโรงงานคันนี้รองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยเป็นกุญแจรีโมทนะครับกระจก part เดิม Honda นะ นะครับ part เดิม Honda นะครับทุกบานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะดูรถมือสองซื้อรถมือสองต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับหนึ่งนะครับคันนี้เล่มคู่มือนะครับมีให้เรียบร้อยครบๆแบบนี้เลยนะครับมาดูตัวน็อตกันบ้าง นี่น็อตเสาบีไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับดูได้นะครับนี่โอ้โห แผ่นเพลทนะไม่มีเปลี่ยนมานะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายน็อตเสา เอนะครับมี mark แต้มจากโรงงานมาให้ด้วยนะนะครับไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนไม่มีจิ้มมานะ นะครับอ่ามาดูเม็ดอาร์คกันนิดนึง โอ้นี่คุณผู้ชมนะครับเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวโคดงอนะครับไม่มีกลับสีนะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากรอไมล์มาแน่นอนคุณผู้ชมเลขไมล์แสนแปดเป็นไมล์แท้นะ นะครับไมล์แท้มายังไงขายอย่างนั้นเลยนะครับแต่จะขายราคาต่ำกว่าปกติถ้าเกิดว่าไมล์เยอะนะครับใครรับได้นะครับก็ถือว่าได้รถที่ราคาประหยัดไปแล้วก็โครงสร้างเกรด A ดีๆแบบนี้นะครับถือว่าประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยปกติขายอยู่ ห้าแสนต้นนะประมาณ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า นะครับพี่ประหยัดไปได้ถึงประมาณ สามหมื่น เลยนะ สามหมื่น เนี่ยพี่เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้เยอะเลยนะครับนี่โอ้โห เป็นไงครับ เม็ดอาร์คนะฮะเรียงเม็ดสวยแบบนี้คุณผู้ชมนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วก็คันนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็นสภาพแรกรับนะยังต้องเอาไปสปาเก็บงานให้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับให้พร้อมใช้งานมากที่สุดเองไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือว่าช่วงล่างนะครับเก็บงานให้ครบจบนะนะครับ นี่รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่นะฮะแสดงว่าเป็นของเดิมจากโรงงานแน่นอนไม่มีการพ่นสีทับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายนะครับเช็คงานเรียบร้อยแล้วปกตินะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยได้เป็น แอล อี ดี นะคุณผู้ชมนะครับไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนรูปตัว C แบบนี้นะครับค่อนข้างเป็นดีไซน์แบบเอกลักษณ์เลยสำหรับโฉม เอฟ ซี นะครับคันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับได้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ นี่นะครับ กระจกด้านหลัง part เดิมครับไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้ไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงกลางนะครับคันนี้เนี่ยเขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะปกติ หนึ่งจุดแปด อี ไม่มีนะผู้ชมเจ้าของเก่านะครับเขาติดจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนี่ นะครับคุ้มนะครับคันนี้นะครับแถมได้ราคาแบบนี้ไปนะฮะคุณผู้ชมคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนราคาถูกจริงนะครับเลขไมล์เนี่ยไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้หนึ่งปีเต็มพี่เอาไปใช้งานกันได้อย่างคลายกังวลเลยหายกังวลเลยประกันเครื่องเกียร์ตรงนี้ครอบคลุมพวกอะไหล่นะครับพวกเครื่องเกียร์พวกเครื่องอะไรพวกนี้นะครับครอบคลุมถึงหนึ่งร้อยแปดสิบรายการนะครับเวลา ที่ใช้ไปนะครับถ้าเกิดมีปัญหาจุกจิกพี่เอาเคลมเข้าอู่ได้เลยพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆใช้อย่างสบายใจ นะครับ และรถหน่วยงานเนี่ยเขาดูแลรักษา maintenance ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับมีการ service เนี่ยดีกว่าอยู่แล้วดีกว่ารถที่เลขไมล์น้อยๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคุณผู้ชมนะครับคนที่ใช้งานรถบ่อยๆเนี่ยจะรู้นะนะครับรถที่ใช้งานอยู่เป็นประจำและมีการดูแลรักษาที่ดีเนี่ยจะดีกว่ารถที่จอดนะครับ นี่นะคุณผู้ชมนะครับ คันหลังครับไม่มีบิดเบี้ยวนะนะครับเช็คไปพร้อมกันได้เลยเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชมตัวรถด้วยตัวเองนะครับเครื่องมืออะไหล่แม่แรงวางเป็นระเบียบแบบนี้ครับมาพร้อมล้อไหล่ยางอะไหล่นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาทำความสะอาดเช็ดถูออกให้นะ นะครับพี่ดูแผงตั้งท้ายนะครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลนะครับซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะครับถือว่าคุ้มมากห้องเก็บสัมภาระก็กว้างนะสำหรับซีดานขนาดกลางคันนี้นะครับเป็นรถ C segment นะฮะอ่ามาดูน็อตนะครับน็อตฝาท้ายครับไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีชนมาไฟท้ายเดิมสแตนเล่จากโรงงาน นะครับไฟท้ายเดิมสแตนเล่จากโรงงานนะครับนี่โอ้โห ซีลนะครับเล็บจิกเข้าเลยนะฮะเนี่ยที่ผมชอบคือคันนี้ หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยที่จริงเขาไม่มีกล้องหลังนะเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับคุ้มค่านะครับและสีนี้เนี่ยใช้งานนะครับไม่จุกจิกนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขาเอาไปแต่งล้อเขาไปเปลี่ยนจัดทรงลงล้อมาติดตะกงตะเกิดเนี่ยสีเนี้ยสวย นะครับสีเนี้ยเป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งเลยนะผมยังชอบเลยนะครับนี่พี่ดูนะ เป็นไงตะเข็บไหมนะเรียงเม็ดสวยเนี่ยช่องแบ่งเนี่ย พอๆกันเลย นะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชนมาแน่นอนคุณผู้ชม นะครับ อ่ะมาเช็คเนี่ยรอยขีบเห็นไหมฮะหนึ่งสอง นะครับมีให้นะครับ โอ้เอาจริงคุ้มนะในราคาแบบนี้ นะครับคันเก่าเนี่ย หนึ่งจุดแปด อี ที่ผมขายไปเนี่ยราคาห้าสองเก้าคุณผู้ชมห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้านะครับแต่ว่าคันนี้สี่แปดเก้านะครับเลขไมล์อาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะครับเรียนตามตรงแต่รถบริษัทนะครับใช้งานอยู่เป็นประจำดูแลรักษาในทุกระยะยิ่งกว่าคุ้มอีกคุณผู้ชมนะครับได้รถดีคุณภาพโครงสร้างแบบนี้ไปนะครับใช้งานต่อได้ยาวแน่นอนนะครับ นี่ น็อตเสาบีครับฝั่งขวาไม่มีร่องรอยการแกะการแงะ ส่วนใหญ่เนี่ยรถบริษัทเขาจะเติมลมยางไนโตรเจน นะครับ อ่ะใครสนใจนะคันนี้นะครับพาเช็คโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับสวยเกรด A ครับชมราคาประหยัดแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเองนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถคันนี้นะครับรายได้ หมื่นเจ็ดพัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ นะฮะผ่านง่ายๆนะครับ อ่ะมาดูที่ภายในกันบ้างครับภายในเนี่ยรุ่น E นะครับเขาได้เป็นเบาะผ้านะคุณผู้ชมนะครับเบาะผ้านะครับปรับ manual พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยเนี่ยใหม่กริบเลยไม่มีถลอกมาพร้อม cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับคันนี้มีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วขวามือ นะครับแล้วก็กระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คู่หน้านะฮะมีตัวล็อกกระจกมี central lock กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าเปิดฝาท้ายอยู่ด้านขวามือแบบนี้เลย นะครับ อ่ามาเช็คด้านล่างกันนิดนึง นี่คุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดบริเวณแป้นคันเร่งแป้นเบรกแสดงว่าไม่มีจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับตรวจให้นะนะครับคันนี้ผมสตาร์ทไว้ให้นะโอ้โหด้านในเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับนี่เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ครับกับเลขไมล์นี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรรถบริษัทปลดประจำการนะครับ ใช้งานประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเป็นรถหน่วยงานของธนาคารนะครับเขาจะใช้วิ่งงานนะคุณผู้ชมนะครับวิ่งงานทั่วไป นะครับหรือว่าบริษัทญี่ปุ่นนี่แหละผมผมผมไม่แน่ใจนะผมไม่ชัวร์แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานแน่นอนนะครับมีการ maintenance เข้าศูนย์เขาบังคับเข้านะบางคนเนี่ยขนาดเราใช้เองนะเรายังแบบ ไปเข้าอู่ก็พอเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเข้าศูนย์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ว่ารถบริษัทเนี่ยเขาเอาเข้าศูนย์เขาบังคับเลยนะครับดีมากคุณผู้ชมนะครับคันนี้จอกลางเจ้าของเดิมติดใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับนี่คันนี้นะครับปกติรุ่นนี้ไม่มีกล้องหลังนะแต่ว่าเจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยพี่ไม่มีพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ แล้วก็คอนโซลเนี่ยใหม่กริปย้ำกันอีกครั้งพี่คันนี้สภาพแรกรับ นะครับถ้าเกิดว่าเก็บงานมาให้แล้วเนี่ยใหม่กริปเหมือนพี่ออกมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้คอนโซลใหญ่ๆเบรกโฮมีให้เรียบร้อยนะครับเบรกมือไฟฟ้าตรงกลางพร้อม Econ Mode นะฮะ ที่วางแก้วมีให้นะครับที่พักแขนพักศอกครับสามารถเ, เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและนี่ ผู้ชมฮะ เล่มนะครับคู่มือมีให้ครบๆแบบนี้นะครับรถตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกติแอร์แบ็คคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคู่หน้าแล้วก็ ที่บังแดดนะครับใหม่ๆแบบนี้มีกระจกให้ด้วยนะ นะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะครับและพี่ดูนี่ตัวเบาะนะครับไม่มีขาดไม่มีช้ำคุณผู้ชมนะครับแค่เขาแบบเอาไปซักนะครับเอาไปสปานะพวกรอยคราบต่างๆแค่นั้นพอแค่นั้นจบและเบาะผ้าเนี่ยนะฮะผมจะแจ้งแบบนี้เบาะผ้าเนี่ยนั่งสบายกว่าเบาะหนังนะ แค่เบาะหนังเนี่ยมันดูแลรักษาง่ายกว่าแต่เบาะผ้าเนี่ยนั่งสบายกว่านะครับ และด้านหลังพี่ดู นี่นะครับเบาะเนี่ยใหม่กริบเลย นะครับใหม่กริบเลยภายใน legroom กว้างๆคันนี้เนี่ยขับขี่ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดีคุณผู้ชมเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อัตราการเร่งดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะขับขี่ทางไกลเนี่ยก็จะประหยัดด้วย นะครับ คันนี้ครับ Honda หนึ่งจุดแปดเอ่อ Honda Civic หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับปี สองพันสิบเก้า กับราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะนะครับเพราะว่าจัดซื้อเขาแจ้งผมมานะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ไม่ถึง ห้าหมื่น ผมรีบวิ่งแจ้นนะมาถ่ายพี่ๆรับชมกันเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยคุ้มจริงถ้าราคานี้นะครับ อ่ามาดูห้องเครื่องกันต่อ ห้องเครื่องคันนี้นะครับทำความสะอาดมาให้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่กริบเท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวก่อนปล่อยรถเนี่ยเขาจะต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีช่างนะครับจากภายนอกนะครับจากสถาบันกลางเขามาตรวจให้หน่วยงาน inspection ต่างๆนะครับได้เป็นระดับมาตรฐานสากลนะชมก่อนจัดไฟแนนซ์เขาต้องมาตรวจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์นะเขาปล่อยสินเชื่อค่อนข้างยากรถเนี่ยต้องมีคุณภาพต้องเกรด A เพราะว่าเขาแบบ สคบนะคุ้มครองผู้บริโภคนะครับรถเนี่ยนะครับต้องไม่ผ่านการดัดแปลงรถมานะข้อดีของซื้อกับบริษัทใหญ่ๆนะครับก็จะได้การตรวจรถที่ดีแบบนี้ไปนะครับเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินนะรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยก็ไม่มียกไม่มีเปลี่ยนมานะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมที่ดูได้เลยนะครับตะเข็บเป็นอาร์คด้านข้างยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะครับนี่ น็อตด้านในนะครับน็อตฝาหน้าไม่มีแกะไม่มีแงะคุณผู้ชมนะครับคานนี่ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรูกลมสวยนะคุณผู้ชมนะฮะนี่ เป็นไง คานนะครับไม่มีพ่นสีทับมานะครับบริเวณเบ้าโช้คยังเห็นรอยตะเข็บเป็นอาร์คนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเขาเช็คให้ด้วยนะเขาเช็คให้หมดไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบเกียร์ระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างเช็คให้ระบบแบตเตอรี่เช็คให้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะครับให้ใหม่เหมือนเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับนี่ฝาหน้านะครับลอนขึ้นรูปสวยงามนะครับรูระบายอากาศกลมสวยชัดเจนแบบนี้เลย นะครับเป็นยังไงคุณผู้ชมนะครับคันนี้ผมพาเช็คให้พี่ๆรอบคันเรียบร้อยนะครับโดยรวมนะสภาพแรกรับนะครับผมมองว่าคุ้มเลยแล้วก็ได้โครงสร้างสวยๆแบบนี้ไปใช้งานในราคา สี่แสน ปลายๆนะไม่ถึง ห้าแสน คุ้มเลยนะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาท นะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรีบโทรเข้ามาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยเงินจอง สามพัน บาทนะครับผมล็อกรถให้เลยนะครับเงินจองไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สบายใจได้ นะครับเงินพี่ไม่มีสูญหายแน่นอนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับวันนี้ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ